สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่างออยอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube เครื่องเสียงมือสอง by ช่างออยนะครับคลิปนี้นะครับเป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วครับกับช่อง YouTube เครื่องเสียงมือสอง by ช่างออยนะครับผมร้านช่างออยนะครับอยู่บ้านข่าตำบลช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับผม อยู่บ้านข่าตำบลช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ ร้านช่างออยนะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับลูกค้าต้องขอแจ้งก่อนเลยว่า ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับขอท่านที่พร้อมโอนหรือมารับเองที่ร้านนะครับ อ่าร้าน สามารถโทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับลูกค้าเบอร์โทรที่หน้าคลิปเลยนะครับผม อ่าสามารถโทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจนะครับเบอร์โทรที่หน้าคลิปเลยนะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก แปด แปด สอง หก เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก แปด แปด สอง หก เก้า นะครับ สามารถโทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม เบอร์ไลน์เบอร์โทรก็เบอร์นี้นะครับเบอร์เดียวกันเลยนะครับผม เบอร์โทรผมขึ้นให้ที่หน้าคลิปตลอดเวลานะครับ นะครับท่านใดที่ add ไลน์ด้วยเบอร์นี้ไม่ได้ก็สามารถสแกน ไอ ดี ไลน์ได้นะครับ สแกน ไอ ดี ไลน์ที่หน้าคลิปเพิ่มเพื่อนที่ไลน์ได้เลยนะครับผมถ้าท่านใดที่กดเบอร์แล้วไม่ขึ้นนะครับ ก็สามารถสแกน ไอ ดี ไลน์เพิ่มเพื่อนได้นะครับตามนี้เลยครับผมอ่ะ เดี๋ยวไปชมสินค้ากันเลยนะครับผมนะครับวันนี้เป็นวันที่อ่า ยี่สิบนะครับ ยี่สิบมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม นะครับเดี๋ยวไปชมสินค้ากันเลยนะครับผม อ่ะไปดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าจะเป็นตู้เบสสิบแปดนิ้วเนาะ สิบแปดนิ้วผีเสื้อนะครับดอกโครงหล่อ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ มีอยู่สี่ใบนะครับตู้พร้อมดอกนะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม นะครับ ดอกเป็นอ่า K Power นะครับสิบแปดนิ้วไว้สี่นิ้ว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ดอกอันนี้เดิมๆนะครับจะมีเดิมบ้างนะครับซ่อมบ้างนะครับ ราคานี้ก็ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับราคาพร้อมใช้งานไปเลยนะครับผมตู้พร้อมดอกนะครับผม นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสิบแปดนิ้วนะครับ ไม้อัดแท้นะครับยี่สิบมิลตราภูเขานะครับขอบเหล็กสีระเบิดนะครับ อ่ะเสียงกลาง เสียงกลางสิบสองนิ้ว ดอกไม้เอี่ยมเลย ดอกไม้กริบเลยนะครับ เสียงกลางสิบสองนิ้วดอกไม้กริบเลยเดี๋ยวถอดตะแกรงให้ดูนะ เอา ไม้กริบเลยดอก นะครับ โอ้โหแหลม โอ้โห โคตรคุ้มเลยแหลมของ P Audio ด้วย ครับแหลมเป็นของ P Audio นะ โอ้แค่แหลมก็เป็นพันละ ดอกก็ราคาเป็นพันละอ่ะ เอาไปพร้อมใช้เลยถูกๆแล้วครับ ถูกๆไปเลยพร้อมใช้นะครับ โอ้ ใบละ สองพัน บาทพอครับ ใบละ สองพัน นะครับ พร้อมใช้เลย โอ้โห หาที่ไหนได้ แค่แหลมก็ตัวละห้าร้อยแล้วก็ดอกตัวละพันอีก โอ้โห แค่ดอกก็เกินราคาละ ผมขายได้ยังไงเนี่ย ใบละ สองพัน พร้อมดอกเนี่ย ดอกก็ใหม่กริบเลย เออ ดอกใหม่กริบเลยครับลูกค้า อ่ะ ใบละ สองพัน บาทนะครับผม พร้อมใช้ไปเลยนะครับ สภาพสวยงามนะครับผม เสียงกลาง สิบห้า นิ้วนะครับ เป็น สิบห้า นิ้วนะ อันนี้เป็นเสียงกลาง แปด นิ้วนะครับ แปด นิ้วโครงหล่อนะครับ แหลมเป็นปากลายอาเล่นะครับ แหลมเป็นอิมิเนนต์ของนอกนะครับ ปากลายอาเล่นะครับ กลางเป็นโครงหล่อนะครับ อ่ะ ตู้พร้อมใช้นะครับ นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตู้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับ ไม้อัดเป็น ยี่สิบ มิลนะครับ ตู้นี้เป็นไม้ ยี่สิบ มิลแท้นะครับ อ่า พร้อมใช้ไปเลยราคาใบละ สองพันเก้าร้อย บาทครับผม พร้อมใช้งานราคาใบละ สองพันเก้าร้อย บาทครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย ฝั่งนี้จะเป็นตู้แขวน สิบสอง นิ้วนะครับ ลูกค้า ตู้แขวน สิบสอง นิ้ว อ่า จะมีอยู่ทั้งหมด แปด ใบเนาะ นะครับ หูจับอย่างดีนะครับ งานอย่างดีเลยครับ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์อย่างดีเลยนะครับ ลูกค้า ด้านหลังก็จะเป็นเพจหลบฝนนะครับ นะครับ เพจหลบฝนอย่างดีเลยนะครับ เนี่ย อ่า เป็นเพจหลบฝน ชุดแขวนเป็นสามจุดนะครับ ลูกค้า ชุดแขวนเป็นสามจุดนะ เนี่ย ชุดแขวนเป็นชุดแขวนสามจุดนะครับ อันนี้หูจับเหล็กนะครับ เดินลวดลายสวยงามอย่างดีเลย ไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับ ดอกก็จะเป็นคาเน่นะครับ เดิมๆเลย ดอกเป็นคาเน่เดิมๆแหลมจะเป็นตองแปด P Audio ตองแปด ไม่ใช่ ไม่ใช่ P จะเป็นตองแปดนะครับ แต่ไม่ทราบว่ารุ่นไหนนะครับ แหลมเป็นตองแปดนะครับ กลางเป็นคาเน่ ดอกเป็นดอกสิบสองนิ้วนะครับ คาเน่เดิมๆทุกดอกทุกใบนะครับ ทั้งแปดใบเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ราคาใบละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตู้พร้อมดอกนะครับ นะครับ ท่านฟังไม่ผิดแน่นอนครับ ราคาแบบถูกๆไปเลย ราคาใบละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมดอกเดิมๆนะครับ ทุกใบนะครับผม นะครับ ใบละ สองพันเก้าร้อย บาทครับผม พร้อมดอกเดิมๆเลยนะครับ ตู้ลวดลายสวยงามจริงๆ อ่ะ มาดูตู้เบส บี วี สิบแปด นิ้ว ตู้เบส บี วี สิบแปด นิ้วนะครับ ตู้พร้อมดอกนะครับ ตู้พร้อมดอกนะครับ ดอกเป็นโครงหล่อนะครับ เป็นโครงหล่อ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตู้เป็น สิบแปด นิ้วนะครับ อันนี้เป็น บี วี นะครับ เสียงจุกอกแน่นอนนะครับ แรงๆนะครับ ราคาใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมดอกนะครับ ตู้พร้อมดอกนะครับ นะครับ ใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม ดอกเป็นโครงหล่อนะ ดอกเดิมๆเลยนะครับ ดอก หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ โครงหล่อเดิมๆเลยนะครับ ใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตู้เบส บี วี นะครับ พร้อมดอก อ่าเสียงกลาง อันนี้เป็น เจ บี แอล แท้นะครับมีอยู่สองใบ อันนี้ใบละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ เป็นตู้เสียงกลางสิบสองนิ้ว เจ บี แอล แท้นะครับใบละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับมีอยู่สองใบ อืม อ่ะมาดู mix นะ มิกเซอร์นะครับ <coughs> อันนี้เป็น Yamaha นะครับ Yamaha โอ วัน วี นะครับ โอ วัน วี เก้าหก นะครับ ของแท้นะครับตัวนี้ เสียงหนาๆนะครับหนาเนื้อแน่นนะครับได้น้ำได้เนื้อนะครับกระชับคม สะอาดนะครับรายละเอียดคมกริบเลยนะครับสบายใจเรื่องเสียงได้เลยครับตัวนี้ เป็น mix ดิจิตอล Yamaha โอ วัน วี นะครับ ตัวนี้นะครับราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับผม สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ สภาพสวยงามนะครับเดิมๆเลย เสียงดีมากนะครับสบายใจได้นะครับผมรับประกันว่าเสียงดีนะครับ สอง สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับผม Yamaha โอ วัน วี นะครับ อันนี้มิกเซอร์นะครับ Alesis นะครับ หนึ่งหกสองสองนะครับ ตัวนี้ราคา สองพันห้าร้อย บาทครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม อันนี้ power amp นะครับ Lab Group Pen นะครับ Lab Group Pen นะครับสี่ channel นะครับ เอฟ พี บวกนะครับ นะครับ ซีรีส์หรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็สิบแปดนิ้วสบายๆนะครับผม แปดดอกสบายๆเลย channel ละสองแรงๆครับตัวนี้นะครับ เป็น Lab Gruppen นะครับ มือสองก็ยัง ราคา ตกไป สองหมื่น นะบางทีนะตัวนี้นะ ผมขายแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย พอครับโอเคนะครับตัวนี้ อ่ามิกเซอร์ Soundcraft แท้นะครับ ฝุ่นเยอะเลยลูกค้าผมไม่ได้ปัดฝุ่นนะ มิกเซอร์มิกเซอร์ Soundcraft แท้นะครับตัวนี้ นะครับเอฟเฟกต์ก็ของ Lexicon แท้นะครับ ฝุ่นเยอะจัดเลย ฝุ่นเยอะมาก อ่ะตัวนี้ มิกเซอร์ Soundcraft แท้นะครับตัวนี้เป็นรุ่น เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ สิบสองทับสองครับ เสียงหนาๆเลยตัวนี้ตัวนี้ขายราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็เป็น Yamaha นะครับ Yamaha แท้นะครับตัวนี้ นะครับ เป็นรุ่น เอ็ม จี ทับสิบสี่ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ Yamaha แท้นะครับตัวนี้ สวยงาม มีดูรอยหน่อย นะครับ ตัวนี้นะครับ เสียดายตัวนี้นะ ราคาแบบถูกมากเลย ตัวนี้นะครับขายราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม เสียดายนะครับลูกค้า ราคามันถูกเกินนะครับ ทั้งขายทั้งเสียดายเนาะตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะผมยามาฮ่านะครับ เอ็ม จี ยี่สิบสี่ทับสิบสี่ เอฟ เอ็กซ์ นะครับแท้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ ยามาฮ่า โอ เอ็น วี นะครับตัวนี้ก็แท้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ ครับตัวนี้ก็ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับลูกค้า ยามาฮ่า โอ เอ็น วี นะครับมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับ เสียงหนาๆนะครับคมๆนะครับตัวนี้สบายใจได้ครับตัวนี้ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะ power amp power amp สมชัยนะครับสมชัยนะครับ ผมไม่ทราบนะครับว่ามันกี่วัตต์แต่มันขับสิบแปดนิ้วข้างละสี่แบบสบายๆเลยนะครับ ครับตัวนี้ขับสิบแปดนิ้วข้างละสี่สบายๆเลยครับตัวนี้ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะผม เก้าพันห้าร้อย บาทนะผม power amp สมชัยนะผม นะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับขับสิบแปดนิ้วแปดดอกนะครับผมสบายเลย อ่ะ มิกดิจิตอลนะครับผม มิกดิจิตอลนะครับ เอ็กซ์ เอ นะครับตัวนี้แท้นะครับ แท้ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้แท้ อ่า ตัวนี้ มิก อ่า เอ็กซ์ เอ สิบแปด นะครับ แท้นะครับตัวนี้ราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ มิกเซอร์แท้ เอ็กซ์ เอ สิบแปด นะครับ เป็นมิกดิจิตอลนะครับลูกค้าเป็นมิกดิจิตอลนะ ส่วนตัวนี้จะเป็น Soundcraft นะครับ Soundcraft ยู ไอ สิบหก นะครับแล้วแต่ท่านจะชอบนะครับ ดีทั้งสองเครื่องนะครับเพราะว่ามันเป็นของที่ตลาดเขาเล่นกันเยอะนะครับคนใช้กันเยอะนะครับ ตัวล่างจะเป็น Soundcraft ยู ไอ สิบหก นะครับ ของแท้ทั้งหมดนะครับตัวนี้ตัว Soundcraft ยู ไอ สิบหก ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ Soundcraft ยู ไอ สิบหก ตัวนี้จะเป็น เกรด A เนาะตัวนี้ Diverrec นะครับ ดี บี เอ็กซ์ นะครับนะครับ Diverrec นะครับ พี เอ ทู นะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อม Wi-Fi เล่น จูนในมือถือได้เลยนะครับตัวนี้อ่ะตัวนี้ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม นะครับ Diverrec นะครับ พี เอ นะครับ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ สี่พันห้าร้อย บาท ตัวนี้จะเป็นแท็บเล็ตนะครับแท็บเล็ตเนาะ แท็บเล็ต โอ้โหตั้งนานละ สามสี่วันแล้วแบตยังไม่หมดอีกนะยังไม่ได้ชาร์จอ่ะ แบตยังไม่หมดเลยแบตโคตรทนเลยรุ่นนี้ ผมทิ้งไว้ประมาณ สามสี่ วันแล้วแบตยังไม่หมดเลย ครับ ถ่ายรูป เหมือนมือถือเลย ถ่ายรูปอะไรได้ด้วย ตัวนี้ สองพันเก้าร้อย นะครับ แท็บเล็ตนะครับ สองพันเก้าร้อย นะครับ ควบคุมมิดิจิตอลอะไรเนาะ อ่า Power Amp เอ็น พี อี นะครับหน้าลาย ตัวนี้ราคา สองพันสามร้อย บาทนะครับผมหน้าลายนะครับ สองพันสามร้อย บาทครับ Power Amp เอ็น พี อี นะครับหน้าลาย สองพันสามร้อย บาท ตัวนี้จะเป็น ตู้ สิบห้า นิ้วนะครับของ เจ บี แอล แท้นะครับตัวนี้ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ อันนี้เป็น เจ บี แอล แท้นะครับซื้อใหม่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ มือสองนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับเป็น เจ บี แอล แท้เลยนะครับลูกค้าใบละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ มาดูดอกลำโพง ดอกลำโพงอันนี้จะเป็นดอกนาโนวานะสองดอกนี้เป็นรุ่นนี้เลยครับนาโนวา หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับไว้สี่นิ้วนะครับ เอ็น เอ็น วี นะครับ หนึ่งแปดหนึ่ง เอ นะครับ ตัวนี้เดิมๆครับ อันนี้มีสองดอกนะครับราคาดอกละ สองพันสามร้อย บาทนะครับผมสเปคแบบ สูงๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็น ดอก นาโนวานะครับหนึ่งแปดศูนย์นะครับตัวนี้เดิมๆนะครับมีสองดอกนะครับตัวนี้ดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะครับเดิมๆนะครับดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้จะเป็นดอก ถอดมาจากตู้ อ่า อ่าวาเทคนะครับดอกถอดมาจากตู้วาเทคนะครับเป็นเป็นดอกอ่า เน็กซอนนะครับ ของวาเทคแท้นะครับผมถอดมาดูนะครับเฉยๆนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นดอกสิบแปดนิ้วกิฟ มีอยู่สี่ดอกนะครับเดิมๆสภาพใหม่คลิปเลยนะครับ สภาพเหมือนใหม่เลยครับ เนี่ย ดอกละ สี่พันห้าร้อย บาทนะผมดอกละ สี่พันห้าร้อย บาทครับ สภาพคลิปเลยนะครับ มีอยู่ สี่ดอกนะครับว่าจะเอามาไว้ใช้เองนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะจับใส่ตู้ละ <laughs> แต่ผมกลัวลูกค้าจะมาขอซื้อก่อนอ่ะ อันนี้ดอกละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมสิบแปดนิ้วกิฟนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นดอกอ่า อืม P Audio นะครับสิบแปดนิ้ว P Audio นะครับ นะ เป็นดอกที่อ่า อ่า คล้ายๆดอกของเฮียซงอเมเจอร์นะครับ ที่เป็นดอกนีโอนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะบริษัทพีและผลิตให้นะครับ อันนี้ดอกละ สองพันห้าร้อย นะครับ เป็น สิบแปด นิ้วนะครับ น่าจะเป็นของ พี อาร์ โอ นะครับ แต่เขาไม่ได้แปะโลโก้มาครับ อันนี้ สิบแปด นิ้วเบมาของนอกนะครับ อันนี้เดิมๆมีอยู่สองดอกนะครับ นะครับ สภาพสวยกริบ อันนี้ดอกละ สี่พันห้าร้อย บาทครับ ดอก สิบแปด นิ้วเบมานะครับ เดิมๆคงหล่อครับ ดอกละ สี่พันห้าร้อย บาท อันนี้เป็น สิบแปด นิ้วดอกกำพร้าหรือเปล่า อุ้ย ดอก สิบแปด นิ้วกำพร้านะครับ ตัวนี้ ห้าร้อย บาทนะครับ ดอก สิบแปด นิ้วนะครับ มีดอกเดียวอันนี้ ห้าร้อย บาท อันนี้ดอก สิบแปด นิ้วนะครับ อ่ะ อันนี้ จะมีราคาดอกละ สามพัน กับ สามพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ถ้าตูดตูดเคปล่าแบบนี้จะเป็น สามพันห้าร้อย ครับ เพราะว่าตัวตูดเคปล่าเนี่ยจะเดิมนะครับ จะเดิมนะครับ ส่วนไอ้ตูด ตูดสีดำเนี่ยจะด้านหน้าดอกอ่ะ ด้านหน้าดอกอ่ะ จะจะเปลี่ยนอ่ะขอบขอบมานะครับ แต่ตัววอยจะเป็นวอยเดิมนะครับ เขาเปลี่ยนขอบมานะครับ นะครับ นะครับ ตัววอยเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ว่าไอ้ตูดดำเนี่ยจะเปลี่ยนขอบมา ส่วนตัวเคปล่านี่จะเดิมๆเลย ตัวเคปล่านี่ผมขายดอกละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนในตูดดำเนี่ยจะขายดอกละ สามพัน บาทนะครับ นะครับ อันนี้ดอกใหม่ประมาณเกือบ เจ็ดพัน นะครับ รุ่นนี้นะครับ เสียงดีมากนะครับ แรงๆนะครับ เบาด้วย เบาด้วยแรงด้วย นุ่มหนึบเลยเสียงนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ นะครับ เคปล่าเนี่ย ตัวลายเคปล่านี่ดอกละ สามพันห้าร้อย ส่วนในตูดดำเนี่ยดอกละ สามพัน อันนี้ดอก สิบแปด นิ้วนะครับ มีสองดอกนะครับ ดอกละ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ดอกละ หกร้อยห้าสิบ บาทนะ สภาพแบบนี้เลย ผ้าแบบใหม่กริบ สิบแปด นิ้วนะครับ ดอกละ หกร้อยห้าสิบ บาท อืม แหลมนีโอ แหลมนีโอตัวละ สองพันห้าร้อย พร้อมปากนะครับ แหลมนีโอตัวละ สองพันห้าร้อย พร้อมปาก ดูพวกนี้หน่อยอ่ะ power amp power amp เอส เอ อี พี เอ็ม ยี่สิบ นะครับ ขับ สิบแปด นิ้ว แปด ดอกนะครับ อันนี้ผมเปิดฝา เป่าฝุ่นดูนะครับ อุ้ย ตัวนี้น่าจะเป็นคลาส ไอ นะครับ แรงๆนะครับ ขับ สิบแปด นิ้ว สี่ ดอก ข้างละ สี่ ดอก สบายๆนะครับ ก็ สิบแปด นิ้ว แปด ดอกครับ สบายๆพวกนี้นะครับ นะครับ ขับ สิบแปด นิ้ว แปด ดอก สบายๆนะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท อันนี้เป็นของธนากรนะครับ Power Amp ธนากรครับ ตัวนี้ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ครับขับ สิบแปด นิ้วนะครับข้างละสามข้างละสี่ได้นะครับ ตัวนี้ นะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม Power Amp ธนากรนะครับ ปลั๊กไฟปลั๊กไฟ ของ Microtech นะครับ เป็นปลั๊กไฟ auto switch นะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ตัวนี้ของก็จะเกรดดีมาหน่อยเนาะ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะผมตัวนี้ อ่ะ Power Amp Hammer นะครับ ตัว ที เอ็กซ์ แปดพัน ดี นะครับ ตัวนี้ขับ สิบแปด นิ้วข้างละสี่นะครับ รวมๆแปดดอกนะครับ สบายเลยนะครับ ตัวนี้ เป็น Class H อ่า Power Amp Class H เนาะของ Hammer นะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะผมขับ สิบแปด นิ้ว แปด ดอกสบายๆ อันนี้เป็น Power Amp ช่างหนิงนะครับผมก็เป็นของเจ้าดังเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็เจ้าดังเหมือนกันนะ ตัวนี้ แรงๆนะครับ ตัวนี้ก็ สิบแปด นิ้วข้างละสามข้างละสี่ได้นะครับผม ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับผม Power Amp เอ็น สามพัน ของช่างหนิงนะครับ อันนี้ อะไรนะรันนี่หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ราคา สี่พันห้าร้อย บาทครับ ขับ สิบห้า นิ้วข้างละสองนะครับผม ตัวนี้ Power Amp Yamaha นะครับ สี่ channel นะครับ ตัวนี้เป็นสี่ channel นะ ครับ Power Amp Yamaha ตัวนี้สี่ channel นะครับลูกค้า ก็ สิบแปด นิ้วนะครับ แปด ดอกสบายๆเลยนะครับ ท่านจะเอาไปขับ สิบหก ดอกก็ได้นะตัวนี้ นะครับ แต่ก็ เปิด channel ละสองก็พอละนะครับแปดดอกนะครับ สบายๆชิวๆนะครับ ขับ สิบแปด นิ้วเนาะตัวนี้ ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทผม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ Power Amp Yamaha นะครับสี่ channel นะครับ เอ่อ มาดูเลยนี่ เสียงกลาง เสียงกลาง สิบสอง นิ้ว นะครับ เสียงกลาง สิบสอง นิ้ว เอ พี แอล นะครับ <coughs> มีอยู่สองใบนะครับ ตัวนี้ เสียงกลาง สิบสอง นิ้ว เอ พี แอล นะครับ ตัวนี้มีอยู่สองใบ ตัวนี้ราคาใบละ สองพันห้าร้อย บาทครับผม ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์อย่างดี ตู้เบส สิบแปด นิ้ว วอเทคแท้นะครับ ตู้เบส สิบแปด นิ้ว วอเทคแท้นะครับ นะครับ เดิมๆโรงงานเลยครับผม นะครับ ดอกไม่เคยซ่อมไม่เคยอะไรนะครับ สภาพ ก็ตามในคลิปเลยนะครับลูกค้า ตัวนี้ราคาใบละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผม นะครับผม ใบละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะผม ดอก สิบแปด นิ้ว อ่า ตู้ สิบแปด นิ้ว วาเทคนะผม พร้อมดอกเดิมๆบริษัทเลยนะครับ ใบละมีอยู่สี่ใบนะ ใบละ หนึ่งพัน เออ ใบละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะผม ใบละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้เป็นไฟอะไรไฟเลเซอร์ Laser Show System นะครับ ดี สี่แปดแปด นะครับ ตัวนี้ เป็นไฟเลเซอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดหาอยู่คุ้มเลยครับ ซื้อใหม่ก็สี่ห้าพันตัวนี้ ไฟเลเซอร์ยังดีนะตัวนี้ ตัวนี้นะครับมือสองครับผมขายราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทพอครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมไฟเลเซอร์นะครับ ซื้อใหม่ก็ สี่พันห้าร้อย ห้าพัน แล้วมั้งตัวนี้เนี่ย เพราะว่า ถามเจ้าของเขาอะนะครับ อ่ะตู้เสียงกลาง ตู้เสียงกลางสิบห้านิ้วนะครับ เสียงกลางสิบห้านิ้วเป็นตู้มอนิเตอร์ครับแหลมเป็น P Audio ครับ เป็น P Audio แท้เลย แหลม P Audio ครับแหลมเป็น P Audio นะครับ นะครับ ส่วนดอกก็จะเป็น P Audio เหมือนกันครับ เนี่ยดอกเป็นสิบห้านิ้วของ P Audio นะเป็น อี สามร้อย เอส นะครับเดิมๆครับลูกค้า ผมบอกเลยว่าเดิมๆนะครับเดิมๆนะครับดอกเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับ เนี่ย เดิมๆเลยตู้พร้อมดอกนะครับ ใบละ สองพันสามร้อย บาทนะผมคุ้มนะครับลูกค้าแค่ดอกแค่ดอกเนี่ยแค่ดอกสิบห้านิ้วครับมือสองราคาก็ดอกละพันห้าละแหลม พี เอ ก็ห้าหกร้อยละมือสองเนี่ย ก็โอ้โห เหมือนซื้อดอกแถมตู้นะครับเอาง่ายๆเลยซื้อดอกแถมตู้นะ อันนี้ใบละ สองพันสามร้อย บาทพอนะครับผม คุ้มๆไปเลยนะครับดอกก็เดิมๆนะครับไดของ P Audio นะครับของเกรดอย่างดีเลยนะครับ เนี่ยนะครับมีอยู่สามใบนะ ท่านใดสนใจก็ มาก่อนได้ก่อนนะครับมีอยู่แค่สามใบตัวนี้ใบละ สองพันสามร้อย บาทครับ อันนี้ Power Amp นะครับของ Maximum Sound นะครับ Power Amp Maximum Sound นะครับตัวนี้ ราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้ก็ขับสิบแปดนิ้วได้ครับข้างละสองนะครับผม เป็น switching นะครับลูกค้าตัวนี้ ก็แรงๆนะครับ ตัวนี้ Power Amp นะครับ คมสันนะครับ ซี เอส พันนะครับตัวนี้เดิมๆนะครับสวยเลยตัวนี้ราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับผม Power Amp คมสันนะครับ ตัวนี้ Power Amp คมสันนะครับ พี เอ สองร้อย ตัวนี้ราคา สองพันเก้าร้อย นะครับ อ่าปลั๊กไฟปลั๊กไฟ ดี บี เอ็กซ์ ตัวนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับปลั๊กไฟ แล้วก็ Power Amp เอ็น เอส หกร้อย Power Amp เอ็น เอส หกร้อย ตัวนี้ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เอ็น เอส Music ส่วนตัวนี้ Power Amp นะครับคมสันนะครับ พี เอ สองร้อย นะครับตัวนี้ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ Cross นะครับ cross นะครับ Soundtech cross Soundtech โอ้ยเสียงไก่ทำไมมันดังแท้ก็อยากจับต้มจริงๆเออ cross สามทาง Soundtech นะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท อี คิว นะครับ ดี บี เค นะครับ ตัวนี้แท้ อี คิว ดี บี เค แท้นะครับ ตัวนี้ราคา สองพันสองร้อย บาทนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับ Cross ดี บี เอ็กซ์ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ อี คิว เอ็ม บี เอ หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ cross สองทาง เอ็น ที เอส หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นอะไรเนาะ cross สามทาง N Sound ครับ จะเป็นพวก cross แข่งพวกอะไรแรงๆเนี่ยครับนะครับ ที่มันแรงๆอ่ะ ที่เขาทำมาแรงๆเนาะก็ตามนี้นะครับ เป็นของ N Sound ไม่รู้ว่าของ N Sound หรือของอะไรเนาะเขาติดสติกเกอร์มาแบบนี้ เป็นสามทางนะครับ เป็นมี low mid high ให้เลยนะครับ แยกอิสระเลยนะครับ ตัวนี้ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาท แล้วก็ cross สองทางสามทางนะครับ ตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับนะครับ อันนี้จะเป็น cross นอกนะครับของของ อี วี นะครับ แท้นะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดติด เปิดติด อ่า แต่ว่าตัวเลขไม่ขึ้นนะอยากให้ลูกค้าเอาไปเช็คเองนะครับ ลองเอาไปเช็คใช้งานเองนะครับ ตัวนี้ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะผม อี วี นะครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้าใช้งานปกตินะครับ ก็ราคาก็ไม่ไม่ต่ำกว่าหมื่นนะครับ ราคามือสองนะครับ อันนี้ก็ต้องต้องยอมขายราคาช่างครับให้เอาไปเช็คเองเนาะ Effect Alesis Micro โฟร์ ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ อี คิว ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ cross หนึ่งพันสองร้อยนะ cross หนึ่งพันสองร้อย อันนี้จะเป็น ดี บี เอ็กซ์ แท้นะครับลูกค้า ดี บี เอ็กซ์ แท้มหาจักรสองทาง ตัวนี้โลโก้มหาจักรจะอยู่ใต้เครื่องนะครับ ตัวนี้เป็น cross สองทาง ดี บี เอ็กซ์ มหาจักรแท้ตัวนี้ราคา อ่า สี่พัน บาทนะครับผม สี่พัน บาทนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ตัวนี้จะเป็นของ ยู เอส เอ นะครับ ตัวนี้ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส เอ นะครับ ตัวนี้ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะผม จะเป็นจะเป็น cross ดิจิตอลนะลูกค้า ตัวนี้ก็เสียงแบบดีเลยแหละครับ ผมเดี๋ยวผมจูนให้ลูกค้าถ้าสนใจเนาะนะครับ เป็นของ ยู เอส เอ นะนะครับ เป็นเกรดอย่างดีเลยนะครับนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าของจีนน่ะพวกโลโก้อะไรมันจะมันจะจางๆ หรือแบบว่าไม่คมอะไรแบบนี้หรอกนะครับ ตอนนี้ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะผมนะครับ cross ดิจิตอลนะครับ ดี บี เอ็กซ์ Diverex สองหกศูนย์ นะครับผม อ่าฝั่งนี้เนาะ อ่ะ Power Amp สอง channel นะครับ ตัวนี้จะเป็น class D นะครับ ขับ สิบห้า นิ้วคันละสองครับ เป็น หนึ่ง ยู นะครับ ตัวนี้ราคานะครับ สองพันเก้าร้อย บาทผม สองพันเก้าร้อย บาทนะผม ชัวร์นะครับ ไม่ชัวร์แท้นะครับ ตัวนี้ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะ cross สองทางสามทางตัวละพันสอง ปลั๊กไฟ หนึ่งพัน บาท ตัวนี้ปลั๊กไฟ หนึ่งพัน hot rock หนึ่งพัน นะครับ อ่ะ cross คอมเพรสเซอร์ตัวละพันสองไปเลยนะครับ ง่ายๆ สบายๆนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ ท่านใดที่สนใจสินค้านะครับ สามารถโทรสายตรงมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ลูกค้าที่เบอร์โทรที่หน้าคลิปเลยนะครับผมนะครับ ผมขึ้นให้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก แปด แปด สอง หก เก้า ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก แปด แปด สอง หก เก้า ครับ สามารถโทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม ท่านใดที่โทรมาแล้ว อ่า หรือต้องการที่จะ add ไลน์ถ้า โทรมาแล้วเบอร์ไม่ขึ้นไลน์ยังไงก็สแกน ไอ ดี ไลน์ที่หน้าคลิปเลยนะครับ กดสแกนนะครับ นี่ครับ สแกนเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับผม นะครับ สแกนไลน์นะครับ สแกน ไอ ดี ไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ ร้านช่างออยนะครับอยู่บ้านขาตำบลช่างปีอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่านใดที่มารับเองก็มารับได้เลยนะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เครื่องเสียงมือสอง by ช่างออยด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ